ละครชีวิตรัก รักซ่อนแอบตอนที่แปด จินไม่เคยได้เจอหน้าพี่สะใภ้เจอแต่รูปหลานสาว ที่พี่ชายอัปเดตลงใน เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม หน้าตาเหมือนทั้งเขาและเจน ด้วยความสงสัยเขาจึงให้เพื่อนคนหนึ่งช่วยสืบ อะไรวะ แกไม่เคยเห็นหน้าพี่สะใภ้ตัวเอง บ้าปะวะ เออ ไม่เคยเห็น อะไร เป็นพี่สะใภ้ภาษาอะไร แกถึงไม่เคยเห็นหน้า ก่อนที่เขาจะมาแต่งงานกับพี่ชายแก พี่ชายแกไม่เคยมาแนะนำให้แกรู้จักเลยเหรอวะ ก็ฉันอยู่ประเทศจีนไม่ได้มาที่ไทย กว่าจะรู้อีกทีว่าพี่เจนมีแฟน เขาก็ประกาศแต่งงานแล้วก็มีลูกกันแล้วเนี่ย แล้วมันจะยากอะไรวะ แกกลับบ้านไป แกก็เดินไปหาพี่สะใภ้แกสิ ถ้ามันง่ายแบบนั้นฉันจะให้แกสืบทำไมล่ะวะ ก็เพราะว่าฉันมาทีไรพี่เจนก็ไม่เคยให้ฉันเจอพี่สะใภ้นะสิ ฉันว่านะ พี่เจนเหมือนมีอะไรปิดบังฉันอยู่อะ โอ้ย ฉันว่าไม่มั้ง แกคิดไปเองหรือเปล่า พี่เจนเขาจะปิดบังแกไปทำไมวะ ไม่รู้เว้ย ให้สืบก็สืบ ไม่ได้ให้สืบเปล่าๆ ให้ค่าจ้างด้วยสองหมื่น เออ ก็ได้ ค่าสืบสองหมื่น แล้วก็ ค่าเหนื่อย ค่าเสียเวลาด้วยนะเว้ย เออ อยากได้เท่าไหร่ก็ว่ามา แต่ขอให้ได้เรื่องนะเว้ย ฉันอยากรู้เร็วที่สุด ว่าพี่สะใภ้ฉันชื่ออะไร เป็นใครมาจากไหน ส่งรูปมาด้วย ตู่เพื่อนของจินได้แอบตามสืบ เพราะจินต้องกลับประเทศจีนแล้ว ขนมผิงตอนนี้สวยขึ้นมาก หญิงสาวทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์ รีวิวสินค้าลง YouTube TikTok มีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง คนติดตามหลักแสน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขนมผิงนะคะ ก็จะมารีวิวเซรั่มตัวใหม่นะคะ ตัวนี้โดดเด้งมากนะคะทุกคน ทาเข้าไปแล้วทาปุ๊บนะคะ หน้ากระจ่างใสไร้สิวแล้วก็ไม่อุดตันด้วยค่ะ โอ้โห นี่เหรอวะ พี่สะใภ้ไอจิน สวยเป็นบ้าเลยอะ ฮัลโหลไอจิน ได้เรื่องแล้วนะเว้ย ฉันแอบถ่ายรูปพี่สะใภ้แกมาแล้ว เออ ว่าไงวะ ฉันได้รูปพี่สะใภ้แกแล้ว ส่งให้แล้วทางอีเมลนะเว้ย อย่าลืมโอนเงินค่าเสียเวลาของฉันให้ด้วย เออ ตอนนี้ฉันทำงานอยู่ เดี๋ยวเลิกงานฉันจะรีบเปิด เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ แกต้องเปิดดูเดี๋ยวนี้ เพราะว่าพี่สะใภ้แกน่ะสวยมาก ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เออ ก็ได้ ไหนดูซิ เฮ้ย นี่มัน เอ้ยใช่ปะวะ สวยขึ้น ไม่น่าใช่ เอ๊ะหรือจะใช่ จินไม่แน่ใจ เพราะผู้หญิงคนนั้นถึงจะหน้าคล้ายกับขนมผิง แต่ก็สวยกว่ามาก นี่ยายผิงจริงๆเหรอ เป็นไปได้เหรอเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยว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 นะ ฉันขอถามแกหน่อย แกรู้จักชื่อพี่สะใภ้ฉันไหมวะ ไอ้ตู่ ไอ้ห่า แค่ชื่อพี่สะใภ้แกก็ไม่รู้จักแล้ววะเนี่ย เออ บอกมา ถ้าแกรู้ชื่อพี่สะใภ้ฉัน ฉันให้ห้าพัน ไม่แน่ใจนะเว้ย ก็แกไม่ได้บอกให้สืบชื่อนี่หว่า แต่ก็เห็นพี่แกเรียกผิงผิงอ่ะ ใช่แน่ ขนมผิง ใช่จริงๆด้วย อย่างนั้น มายูก็ต้องเป็นลูกเราอะสิ จินยอมทิ้งงานกลับประเทศไทย ขณะนั้นขนมผิงกำลังทำอาหารอยู่ กลับมาเร็วจังนะคะพี่เจน พวกเรากำลัง คุณ ใช่เธอจริงๆด้วยขนมผิง เธอจริงๆนั่นแหละ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะคุณจิน จะมาทำไมไม่บอกไม่กล่าว จะได้เตรียมต้อนรับ แล้วนี่พี่เจนรู้หรือเปล่าคะ เธอมาแต่งงานกับพี่ชายฉันได้ยังไง ขอโทษนะคะคุณจิน คุณน่าจะจำคนผิดแล้ว เราไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ฉันคบกับเธอมาหกเดือนนะขนมผิง ต่อให้เธอเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง สวยขึ้นแค่ไหน ฉันก็จำเธอได้ ขอโทษนะคะคุณจิน ฉันไม่เคยเจอคุณมาก่อนจริงๆ ที่ฉันรู้ว่าคุณคือคุณจิน ก็เพราะรูปที่ติดอยู่ในห้องพี่เจนนะคะ แม่คะ หิวจัง มายูหิวจัง มีอะไรกินบ้างคะ กลับมาแล้วเหรอจ๊ะมายู แม่ทำขนมแพนเค้กเอาไว้อะค่ะ เดี๋ยวแม่เอามาให้นะ กลับมาแล้วค่ะคุณแม่ อุ๊ย คุณแม่มีแขก แขกของคุณพ่อนะคะ แม่ไม่รู้จักเขาหรอก มายู อาไม่ใช่คนอื่นนะคะ อาเป็นน้องชายพ่อของมายู คุณอาเหรอคะ ใช่จ้ะ อาชื่อจิน เป็นน้องชายของพ่อมายู อ๋อ นึกออกแล้ว มายูเคยเห็นรูปคุณอาในห้องของคุณพ่อ หนูเป็นลูกของพ่อเจนจริงๆนะเหรอ ใช่ค่ะ มายูเป็นลูกของพ่อเจน น่ารักจังเลยนะจ๊ะ จำชื่ออาไว้นะ อาชื่อจิน ชื่อคล้องกับพ่อหนูเลย จิน เจน ขนมผิงร้อนใจ ไม่อยากให้เขาเข้ามาใกล้ชิดกับมายู กลัวว่าความจะแตก สุดท้ายแล้วเขาจะรู้ว่ามายูเป็นลูกแท้ๆของเขา มายูไปอาบน้ำก่อนเถอะ ได้ค่ะคุณแม่ ทำไมต้องห่วงลูกขนาดนั้นด้วยล่ะ ไม่ได้ห่วงหรอกค่ะ คุณเป็นอาของเขา ฉันจะห่วงทำไมล่ะคะ เพียงแต่มายูมาเหนื่อยๆ เนื้อตัวสกปรก ฉันก็อยากให้ลูกได้อาบน้ำ เกิดเอาเชื้อโรคมาจากโรงเรียนจะว่ายังไง แน่ใจแล้วว่ามายูเป็นลูกของพี่เจน แน่ใจค่ะ ฉันเป็นแม่ก็ย่อมรู้ดีว่าเด็กเป็นลูกใคร ขอตัวนะคะ ฉันมีงาน ขนมผิงเดินหนี ไม่อยากเจอ ไม่อยากพบ ไม่อยากคุยกับเขาอีก ไม่คิดเลยว่าเขาจะแอบมาเงียบๆ ทำให้เธอหนีไม่ทัน ทางด้านเจนเองก็ตกใจมากที่รู้ว่าน้องชายกลับมาถึงเมืองไทยแล้ว มาโดยไม่บอกไม่กล่าว แสดงว่าจินแอบสงสัยเรื่องนี้มาตั้งแต่แรก ผิง เป็นยังไงบ้างอะ ไอ้จินมันกลับมา มันว่าอะไรผิงหรือเปล่า มันจำผิงได้ไหม จำได้ค่ะ เขาจำผิงได้ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่เจน เขาทำอะไรผิงไม่ได้แล้วล่ะ ไม่เป็นอะไรแน่นะ แน่สิคะ ผู้ชายอย่างคุณจินไม่มีอิทธิพลอะไรสำหรับผิงแล้วล่ะค่ะ เขาจะว่าอะไร จะทำอะไร ก็ไม่มีผลต่อความรู้สึกของผิง พี่ได้ยินแบบนี้พี่ก็สบายใจนะ พอรู้ว่าไอ้จินมันกลับมาพี่ก็รีบแจ้งมาที่นี่เลย ขอบคุณนะคะพี่เจนที่เป็นห่วง ไม่เป็นไรค่ะ ผิงอยู่ได้ แล้วก็ผิงจะไม่หนีอีกแล้วด้วย เขาอยากอยู่ที่บ้านนี้ก็ให้เขาอยู่ไป จ้ะ ถ้าอย่างนั้นก็ออกไปข้างนอกกันเถอะนะ เข้ามาคุยกันลับๆล่อๆแบบนี้ เดี๋ยวไอ้จินมันจะสงสัย ได้ค่ะพี่เจน ก็จบลงไปแล้วนะคะ รักซ่อนแอบตอนที่เจ็ดค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ตั๊กด้วยนะคะ